มากระตูกระต่ายบ้านเรากินข้าวผัดนะคะพี่น้อง
ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดานะครับ
ข้าวผัดเบคอนด้วยนะครับดูแย่งกันกับพี่มันพี่มัน
<laughs> มันเอาที่มันเอาเท้าเขี่ยหกไปหลายทีแล้วเนี่ย นะ
อย่างอร่อยครับไปข้าวผัดเบคอนอย่างอร่อยครับกระต่ายบ้านเรานะครับผักไม่กินนะจ๊ะผักไม่กินยังไงผักผักไม่กิน
น่ากินแล้วข้าวผัดไก่ทอด
กระต่ายบ้านเรากินข้าวผัดนะจ๊ะเนี่ยข้าวผัดจริงๆนะจ๊ะข้าวผัด
อย่าเพิ่ง
นี่ข้าวผัดนะจ๊ะเนี่ย
อ่ะวางจะกินข้าวต่อแล้ว
ทะเลาะกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องกระต่ายครับ โอ้ท่านั่งคุณนาย อ้าวคว่ำตะกร้าอีกแล้วครับ เต็มบ้านเลยครับ
ไปแล้ว
กระต่ายตื่นตูมไปแล้วนะครับ